คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับต้นมะม่วงโบราณที่ยืนต้นตระหง่านอยู่กลางหมู่บ้านไหมครับ ต้นมะม่วงต้นนั้นไม่ใช่แค่ต้นไม้ธรรมดา มันเป็นต้นไม้ที่มีเรื่องราว เรื่องราวที่ถูกซุกซ่อนไว้ภายใต้ร่มเงาของใบไม้หนาทึบ และเสียงกระซิบของลมยามค่ำคืน ว่ากันว่าทุกเที่ยงคืนเมื่อพระจันทร์ส่องแสงนวลลงมา เสียงเพลงลึกลับจะดังแว่วมาจากต้นมะม่วงต้นนั้น เสียงเพลงที่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้ขับขาน แต่ผู้ที่ได้ยินต่างบอกว่ามันเป็นเสียงที่ไพเราะจับใจ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเศร้าอย่างน่าประหลาด หลายปีที่ผ่านมามีคนพยายามค้นหาความจริงเบื้องหลังเสียงเพลงนั้น บ้างว่าเป็นเสียงของวิญญาณ บ้างว่าเป็นเสียงของนางไม้ที่สิงสถิตอยู่ภายใน แต่ไม่ว่าใครก็ไม่เคยพบเจอสิ่งใด นอกจากความเงียบสงัด และความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านออกมาจากต้นมะม่วงในยามวิกาล จนกระทั่งวันหนึ่ง มีชายหนุ่มเดินทางเข้ามาในหมู่บ้าน เขาเป็นนักดนตรีที่เดินทางแสวงหาแรงบันดาลใจ ชายหนุ่มผู้นี้ไม่เชื่อเรื่องเล่าลือ แต่เขาก็อยากจะลองพิสูจน์ด้วยตัวเอง คืนนั้นเขาไปนั่งรอใต้ต้นมะม่วงในเวลาเที่ยงคืน และแล้วเสียงเพลงก็ดังขึ้น เสียงเพลงที่เขาไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน มันเป็นเสียงเพลงที่โศกเศร้า เสียงเพลงที่ราวกับจะดึงเอาความทรงจำที่เจ็บปวดที่สุดในใจออกมา เมื่อเสียงเพลงจบลง ชายหนุ่มก็เห็นแสงเรืองรองออกมาจากโคนต้นมะม่วง เขาขุดลงไป และสิ่งที่เขาพบก็คือกล่องไม้เก่าคร่ำคร่า ภายในกล่องมีสร้อยคอที่ทำจากเมล็ดมะม่วง และโน้ตเพลงที่เขียนด้วยลายมือที่เลือนลาง โน้ตเพลงนั้นเป็นเพลงกล่อมเด็ก เพลงที่แม่จะร้องให้ลูกฟังก่อนนอน แต่ทำไมเพลงกล่อมเด็กถึงถูกซ่อนไว้ใต้ต้นมะม่วง และใครกันที่เป็นคนขับขานเพลงนั้นในทุกค่ำคืน คำตอบอาจจะถูกซ่อนไว้ในความทรงจำที่เลือนลางของต้นมะม่วงต้นนั้นก็เป็นได้ บางครั้งความลับก็ไม่ได้ถูกซ่อนไว้ในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่อาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรามองข้ามไปต่างหาก แล้วคุณล่ะ อยากจะรู้เรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังต้นมะม่วงศักดิ์สิทธิ์ต้นนั้นไหม